ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ เมื่อคุณเหนื่อยแข็งหมดแรงดื่มม้าแดงเติมแรงสู้ดื่มได้บ่อยตามต้องการมีวิตามิน B3 B6 B12 มีคาเฟอีนจากพืชกัวราน่านำเข้าจากบราซิลทานง่ายไม่บีบหัวใจเครื่องดื่มให้พลังงาน Energy Drink ม้าแดงพลัสมีจำหน่ายแล้วในปั๊มปตท.จิฟฟี่และ PT ทั่วประเทศ สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาสมาคมกวีร่วมสมัยได้จัดงานสานสัมพันธ์วันกวีร่วมสมัยและการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 ขึ้นเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการและนายกสมาคมท่านใหม่ที่หมดวาระลงโดยเวลา 10 นาฬิกานายมังกรแพ่งต่ายนายกสมาคมได้กล่าวเปิดงานและแถลงผลงานที่ผ่านมาให้ที่ประชุมทราบพร้อมทั้งมอบโล่รางวัลให้แก่นักเรียนที่ชนะการประกวดกลจากทั่วประเทศมอบโล่รางวัลให้แก่ผู้ทำประโยชน์จากทั่วประเทศที่เป็นนักกลอนดีเด่นระดับชาติจากนั้นได้จัดพิธีอวยพรวันคล้ายวันเกิดผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนให้กับสมาชิก 8 ท่านโดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณศรีสุรางค์พูนทรัพย์และนายบุญเลิศพุทธเจริญร่วมกับสมาชิกที่เกิดในเดือนเมษายนรวม 7 ท่านต่อจากนั้นมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่แทนผู้หมดวาระลงผลการเลือกตั้งสมาชิกได้ไว้วางใจเลือกนายกและคณะกรรมการชุดเดิมและต้อนรับคณะกรรมการใหม่1ท่านแทนคนเก่าที่ลาออกเนื่องจากปัญหาสุขภาพจากนั้นได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันสังสรรค์ในหมู่สมาชิกและเลิกประชุมในเวลา 14:30 น.วันศุกร์ที่ 7 เมษายน 2566 เวลา 15 นาฬิกาพลอากาศเอกประจินจันตองอดีตรองนายกรัฐมนตรีและวุฒิสมาชิกประธานคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเป็นประธานมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาองค์ความรู้นอกกรอบระบบการศึกษาสำหรับผู้บริหารหลักสูตรตบอ.รุ่นที่ 1 ณ อาคารอำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครโดยมีนายอรรถการกฤษณารังสีนายกสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 5 นำทีมผู้บริหารประกอบด้วย นายสมศักดิ์บุญโพผู้อำนวยการสถาบันผู้บริหารผู้อำนวยการสถาบันในสังกัดร่วมเป็นเจ้าภาพจัดอบรมและต้อนรับ วันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานายเทวินรัตนวงศวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่า ในช่วงวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจัดกิจกรรมฉลองเทศกาลวันสงกรานต์พร้อมเปิดตัวสมาชิกใหม่เป็นลูกลีเมอร์หางแหวน2ตัวยังไม่ทราบเพศทั้งคู่เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา โดยวันนี้ออกมาอวดโฉมกินอาหารร่วมกับฝูงลีเมอร์หางแหวนภายในส่วนแสดง และได้รับการตรวจสุขภาพจากสัตวแพทย์ของสวนสัตว์แล้วพบว่าสุขภาพแข็งแรง ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่ลีเมอร์หางแหวนเป็นอย่างดี โดยลูกทั้งสองตัวยังเกาะอยู่ที่บริเวณหน้าอกและหลังของแม่ บางครั้งลงมาเล่นปีนป่ายและเล่นซุกซนตามกิ่งไม้ ปัจจุบันทางสวนสัตว์มีลีเมอร์หางแหวนจำนวน 21 ตัว เป็นเพศผู้ 13 ตัว และเพศเมีย 8 ตัว
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูง รับประกันซื้อคืน บริหารงานโดย ดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ป ดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดี ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง โทรศัพท์ 02 629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่ หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิด ราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้ว ประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456